นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปลี่ยนชุดลูกปืนเสริมรางข้างล่าง
แล้วก็
สำหรับงานชุดลูกปืนที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ตัวล่างนะคะ แล้วก็เสริมรางข้างล่างเข้าไป นะคะ ก็ลูกปืนตัวกลาง ตัวกลางเราก็เน้นไม่ทำไม่ให้เสียหายเหมือนกันกับพวกงานกลอนฝาท้าย งานที่ร้านเราจะเน้นให้เป็นเหมือนของเดิมของแท้เลยนะคะ อ่ะคันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เปิดลื่นเบานิ่ม ตอนมาก็คือประตูด้านหน้าลูกค้าอ้านะคะ ปิดไม่สนิท ก็เข้ามาปรับเพราะว่าประตูเริ่มตกลูกปืนดังนะคะ นี้ปรับให้เรียบร้อยแล้ว ชุดประตูดูดของลูกค้าเป็นตัวตรงรุ่นนะคะ โอเค ลื่นๆ เบา นิ่ม เปิดปิดง่ายๆค่ะ สำหรับลูกค้าที่มีปัญหานะคะ ก่อนฝาท้ายเปิดปิดยากหรือชุดลูกปืนเสริมราง ประตูเริ่มตกลูกปืนดัง เริ่มมีปัญหาประตูเปิดปิดยาก ก็ นั่นหมายเข้ามาใช้บริการได้นะคะ ถ้าลูกค้ามีปัญหาดังกล่าว หรือว่ายังไม่ได้ติดตั้งประตูดูดก็เข้ามาติดตั้งที่ร้านได้เช่นเดียวกัน ลื่น ลื่นๆเลย งานรับประกันนะคะ โอเค อ่ะ สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ ร้านซ่อมรถตู้ช่างวิเชียร สนามหลวง 2 ส่วนขยาย พุทธมณฑลสาย 3 ทวีวัฒนาซอย 9 นะคะ 0836088787 โอเค อันนี้ mark ได้เลยนะคะ อันนี้ mark ประตู อันนี้ประตูด้านหน้า เส้นตรงนะคะ เส้นตรงเป๊ะ นี้ mark ได้นะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ประตูตกไปมากน้อยแค่ไหน นี่ก่อนทำหลังทำนะคะ แนบ ข้างหลัง ข้างหลังก็โอเค สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ